สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะทีมงานทีวียี่สิบสี่ก็มาที่ สมุทรปราการเวทีที่สมุทรปราการวันนี้เห็นมวลชนเริ่มมากันคึกคักเลยท่านมีความรู้สึกเป็นไงฮึกเหิมอะไรไหมครับ
สมุทรปราการเนี่ยเมื่อเก้าปีสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมมาผมก็เคยมา
ค่ะ ค่ะ
ปราศัยที่นี่นะครับถือว่าเป็นเมืองเสื้อแดงอีกเมืองหนึ่งนะครับผมว่ามีความมั่นใจว่าวันนี้คนน่าจะมาเกินเก้าอี้ที่เราเตรียมไว้สมุทรปราการเราไม่ห่วงครับเพราะว่ามันเป็นเมืองเสื้อแดงอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านมีความมั่นใจยังไงครับเพราะว่าสมุทรปราการรู้สึกว่าจะมีพรรคบางพรรคนะคะที่เขาเคยแบบเหมือนกับมีสสเราเนี่ยจะพรรคเพื่อไทยเนี่ยขายตัวไปคิดว่าครั้งนี้เราสามารถที่จะเอาตำแหน่งของเราคืนมาได้ไหมคะเนี่ย
ครับ คือครั้งนี้ถ้าเราประเมินนะครับมันเหมือนครั้งที่ไทยรักไทยนะครับกำลัง fever เนี่ยครั้งนี้ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ารัฐบาลโดยการนำของประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยอยู่มาแปดปีนะครับยิ่งอยู่นานเนี่ยยิ่งเข้ากับหาเสียงให้เพื่อไทยเพราะว่าผลงานเนี่ยไม่เป็นที่ประจักษ์ผลงานไม่มีนะครับผู้ติดหนี้ติดสินพี่น้องประชาชนลำบากยากจนนะครับก็มาครั้งนี้ก็ทำให้คนเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มคิดเป็น โดยเฉพาะคนที่เคยสนับสนุนฝั่งทางโน้นเนี่ยนะครับก็กลับมาฝั่งทางเราอีกเยอะมากมายนะครับผมก็เลยคิดว่าครั้งนี้เป็นครั้งหนึ่งที่สมุทรปราการเนี่ย น่าจะแลนด์สไลด์นะครับผมเชื่ออย่างนั้นแล้วก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องสมุทรปราการนะครับทุกคนนะครับเรามาช่วยกัน ร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยนะครับเพื่อที่เราจะไล่กลุ่มเผด็จการกลุ่มประยุทธ์นั้นออกไปนะครับเราอยากให้ประยุทธ์อยู่ต่ออีกสี่ปีหรือไม่ ถ้าเราไม่อยากให้ประยุทธ์อยู่ต่ออีกสี่ปีเราต้องเลือกเพื่อไทยครับเพราะเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคเดียว ที่สามารถที่จะตั้งรัฐบาลได้ที่สามารถที่จะปลดล็อกสวสองร้อยห้าสิบเสียงได้ฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันครับ
ค่ะก็ขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
สำหรับความคิดเห็นของท่านค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ